สวัสดีครับ <coughs> พี่น้องประชาชนและผู้ฟังแฟนรายการที่เคารพทั้งหลาย เจาะกรอกความจริงภาคภาษาไทยวันนี้ อภิปรายนอกสภาโดยเหยี่ยวพญาตัวนี้ แปดนาฬิกาสามสิบห้านาที เลยเวลามาห้านาที ต้องใช้เพลงเพื่อแรงงานไทยซึ่งเป็นเพลงของผมเอง อ่ะช่วย เนื่องจากว่ามันจะไม่ทัน ไม่สบาย เจ็บป่วย เป็นไข้มันไม่ได้เป็นหนักหนาสาหัสอะไรหรอกแต่ว่ามันก็แบบ มัน มันไม่พอที่จะ มาจัดรายการได้ ก็เลยไม่จัดรายการสักสามวัน วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เราต้องมาจัดรายการเจาะกรอกความจริงนะครับ ท่านทั้งหลายครับ รายละเอียดต่างๆของการค้าขาย ในเมือง ไซยบุรี เดี๋ยวจะได้พูดให้ฟังกำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลง กรณีการค้าขาย ให้แฟนรายการแฟนคลับทั้งหลายได้รู้ได้ทราบกัน นะครับ วันนี้เราก็มา เรื่องของการเมืองของประเทศไทย คุณเทิดเกียรติจะมาเก็บตก กรณีของ ขอบคุณแฟนรายการที่เข้ามาแล้วนะครับ เออเอ้ยทุกตาขอบใจหลายๆเอ้ย เข้ามาในนะผู้ใดจะเข้ามาอีก เออ เอ้ยทุกตา น้องเป้ไม่เห็นเข้ามาเลยธราทิพย์ ก็เข้ามาแล้วนี่แฟนคลับแฟนพันธุ์แท้แฟนประจำเลยหลายคนไม่รู้ด้วยว่าจะจัดรายการวันนี้ เอาผมไม่ได้โพสต์บอกใคร แต่ว่าโพสต์ไว้หน้าเฟซคุณเทิดเกียรติอยากจะดูว่าเออถ้าแฟนคลับเขาสนใจเขา ห่วงใยเขาก็จะมาดูในหน้าเฟซหน้าเฟซก็จะเห็นว่า วันนี้เป็นวันศุกร์วันศุกร์ที่สี่นะฮะ ศุกร์ที่สี่ นิ้วใครมา เออ เออ ศุกร์ที่สี่มิถุนายนเดือนใหม่แล้วเดือนเจ็ดนะถ้าคนลาวว่าเดือนเจ็ด เดือนนี้แหละเป็นเดือนที่บรรดา นักเรียนม สี่ มเจ็ด จะต้องจบการศึกษา มัธยมปลายของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ก็ขออนุญาตทักทายสบายดี ไอ้น้องประชาชนคนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวที่ฮักที่เคารพทั้งหลาย พอกันตอนนี้เป็นภาคภาษาไทยก่อนแต่ว่าคนลาวเขานี่ฟังไทยได้ฟังลาวออก เพราะว่าเบิ่งละครไทยตลอดวะ <laughs> โดยเฉพาะเรื่องขุนช้างขุนแผนจบไปแล้วนางวันทองหญิงสองใจ จบไปแล้ว จบแล้วก็การเบิ่งเบิ่งหนังเบิ่งละคร ก็จะบอกว่า ดูหนังดูละครแล้วย้อนมาดูตัวเอง ให้มันก็ให้บทเรียนกับชีวิตนะครับ เออ มันมันมันทั้งคู่อ่ะ <laughs> งานนี้ผมมองนะผมนี่อ่านมานานแล้วตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนักเรียนไอ้ขุนช้างขุนแผนเนี่ยเป็นละคร เป็นเอ่อ
วรรณคดี
ฮะ
วรรณคดี วรรณคดีไทย
เป็นวรรณคดีของไทย ใช่ไหม ขุนช้างขุนแผนเนี่ย เขาแต่งขึ้นมาหรอก <laughs> เพื่อให้เราสนใจในบทเรียน ขุนแผนก็ไม่ดีเจ้าชู้ กระล่อน มีวันทองแล้วยังมีนางลาวทองอีกใช่ไหม นางวันทองก็จะโทษนางวันทองไม่ดีก็ไม่ได้ใช่ไหม เออเพราะว่าอะไรขุนแผนทำก่อนนางวันทองเลยต้องต้องมีทั้งขุนแผนแล้วก็ทั้งขุนช้าง เออเอาไปเอามาเนี่ยขุนช้างดีกว่าเพื่อนนะ <laughs> ขุนช้างไม่ผิดนะ เออ เอาขุนช้างก็ผิดก็ในเมื่อรู้อยู่ว่าเขามีขุนแผนอยู่แล้วแล้วไปแล้วไปแย่งเขาอีกทำไมใช่ไหมทำไมไม่หาคนใหม่ถูกไหมอันนี้พูดเรื่องละครนะพูดเรื่องละคร ถ้าเป็นคุณเทิดเกียรตินี่ <laughs> ถ้าเป็นคุณเทิดเกียรติก็เอาเขาต้องหาใหม่ทีครับถูกไหม โอเคนะเอาเข้ามาแล้วโอเค ขอบใจมาก เข้ามาแล้วก็หัวใจรัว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  กดหัวใจรัวมาเยอะๆอย่าเข้ามาเฉยๆนะครับแฟนคลับแฟนรายการ เห็นใจไหมเห็นใจคุณเอ๋เทิดเกียรติก็ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญกดรัวหัวใจมาเลยจิ้ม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  รัวมาเยอะๆรัวมาเยอะๆเห็นแล้วใช่ไหมเข้ามาแล้วโอเค การเมืองของประเทศไทย เราต้องเก็บตกว่าไอ้นี่เข้าอภิปราย งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า มาแล้วมาแล้วหัวใจมาเยอะกว่านี้ต้องเยอะกว่านี้ ต้องมาเยอะๆแสดงตัวแสดงตนมาเยอะๆเลยมาเยอะๆน้อยไปน้อยไปรูปหัวใจน้อยไปต้องมาเยอะๆเลยรัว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 ยาวๆนานๆ อ้าวหันไปมองคนดู ไม่มีอะไรคุณเทิดเกียรติอยากได้หัวใจเยอะๆเออของใครนั่นอุ้ยมาแค่สี่หัวใจ ที่มีแค่สี่ห้องก็ต้องรวมมาเยอะๆเป็นร้อยนะ ขอบคุณมากขอบคุณมากคุณธราทิพย์นี่สุดยอดเลยรัวหัวใจมาเยอะกว่าอีกเออเอาแข่งกันเลยระหว่างคุณธราทิพย์นะ กับคุณ <laughs> ยังไม่อยากเอ่ยชื่อน้องก็ ขอบใจขอบใจขอบใจมากๆเอาทีนี้จะบอกว่าการอภิปรายงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของรัฐบาลไทย เริ่มอภิปรายกันมาตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง มิถุนาจบที่วันที่ สอง มิถุนายน สาม วัน สาม คืน คุณเทิดเกียรติไม่ได้จัดรายการ เลยถือโอกาสปล่อยยาวเลยให้ฟังการประชุม งบพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของประเทศไทยซึ่งจะประกาศใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้ไปถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นั่นเขาเรียกว่าปีงบประมาณ ปีงบประมาณคือปีใหม่ของงบประมาณของแผ่นดินเนี่ยของระบบราชการของประเทศไทยเขาถือเอาวันที่หนึ่งตุลาคมของทุกปีเป็นวันปีใหม่ ของใช้การใช้งบประมาณ นะ ปีใหม่ของข้าราชการไทยปีใหม่ของงบประมาณไทย นะส่วนวันปีใหม่สากลหนึ่งมกราคมก็เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าถ้าปีใหม่ของในวงงานราชการเรานี่เช่นโยกย้าย ก็ต้องโยกย้ายเริ่มปฏิบัติหน้าที่เริ่มบรรจุแต่งตั้งก็วันที่หนึ่งตุลาคมนี่แหละครับเป็นวันปีใหม่ของข้าราชการไทย เขาก็จะใช้งบประมาณ มีเท่าไหร่สามล้าน หนึ่งแสนล้านล้านบาท สามล้านหนึ่งแสนล้านล้านบาท ตั้งงบประมาณไว้เยอะเลย ก็มีการอภิปรายกันผมนี่ก็นอนดูเจ็บป่วยก็นอนดูตลอดนอนอยู่บนเตียงดูทีวีอ่ะ อาจจะบอกว่า ฝ่ายค้านอ่ะมันเราไม่เราไม่ค่อยจะ ต้องไปตื่นเต้นอะไรนักหนาเพราะฝ่ายค้านยังไงก็โจมตี งบประมาณรายจ่าย ของรัฐบาลอยู่แล้วแต่ว่าเราสนใจว่าสสซีกรัฐบาลที่ออกมาโอ้โห พูดจาปะฉะดะรัฐบาลตัวเองก็มี ไอ้งบประมาณ สามจุดหนึ่ง แสนล้านล้านบาทเนี่ยต้องบอกว่าสามล้านหนึ่งแสนล้านล้านบาทนะครับ ก็อภิปรายกันเยอะแยะมากมาย ท่านทั้งหลายไอ้ที่ฮือฮากันได้สุดสื่อมวลชนหยิบประเด็นมาพาดหัวข่าวใหญ่เลยนี่คือรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย คุณชาดาไทยเศรษฐ์ รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกับประโยคคำพูดที่ฮอตฮิตที่สุดก็คือ หัวหน้าครับ ถ้าเขาไม่รักเรา ก็กลับบ้านเราเถอะ <laughs> อภิปรายในสภานะหัวหน้าครับคือใคร คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยครับ เพราะว่าคุณ ชาดาไทยเศรษฐ์รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอภิปรายในทำนอง น้อยเนื้อต่ำใจ ที่รัฐบาลภายใต้การนำของพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของประเทศไทยหัวหน้ารัฐบาลชุดนี้ เหมือนไม่ให้ความสำคัญพรรคภูมิใจไทยไม่เห็นความสำคัญของพรรคภูมิใจไทยหรือยังไง คุณชาดาก็เลยลุกขึ้นอภิปรายประเภทแบบน้อยเนื้อต่ำใจอะ แล้วก็บอกหัวหน้าพรรคตัวเอง ตอนจะจบหัวหน้าครับ เออตอนแรกก็ถามก่อนว่าทำไมไม่รักภูมิใจไทยแล้วเหรอ ถามนายกถามหัวหน้ารัฐบาลเดี๋ยวนี้ไม่เห็นความสำคัญประมาณว่านะประมาณว่าความหมายของการอภิปรายเดี๋ยวนี้ไม่เห็นความสำคัญของ รัฐบาลไทยแล้วเออแล้วเดี๋ยวนี้นายกรัฐมนตรีไม่เห็นความสำคัญพรรคภูมิใจไทยแล้วเหรอ ไม่เห็นความสำคัญเลยใช่ไหมก็แหนก็แหนกันอยู่เรื่อยว่ากันอยู่เรื่อย ไม่เห็นพรรคภูมิใจไทยมีความหมายในสายตาแล้วใช่ไหม เอาถ้าอย่างนั้นก็หัวหน้าครับ แสดงว่าเขาไม่รักเราถ้าเขาไม่รักเราหัวหน้าครับกลับบ้านเราเถอะครับว้า โอ้วันดา <laughs> ซี่เชียร์ฝ่ายค้านดีอกดีใจกันใหญ่คิดว่างานนี้เสร็จแน่ภูมิใจไทยไม่ยกมือให้ก็ผ่านงบประมาณรายจ่ายไม่ได้เฉียดฉิว ไม่เฉียดฉิวนะ งบประมาณรายจ่ายผ่านโดยสะดวกโยธินเลย สองร้อยหกสิบเก้าแต้มนะไม่ใช่สองร้อยหกสิบแปดวันก่อนนั้นเลขารายงานไม่ใช่อะ สองร้อยหกสิบเก้าแต้ม ปรากฏว่าของ <laughs> ฝ่ายค้าน ยกมือว่าไม่ผ่านงบประมาณรายจ่ายประจำปีสองพันห้าร้อยสิบห้า คือไม่ยกมือไม่ผ่านแค่สองร้อยกับหนึ่งคน ห่างกันเนี่ยทิ้งช่วงห่างกันหกสิบแปดแต้ม โอ้โห หกสิบแปดแต้มแปลว่าที่จริงมันต้องมากกว่านี้ดิใช่ไหม มันต้องมากกว่านี้ มันไม่ใช่แค่สองร้อยหนึ่งแต้มความจริงฝ่ายค้านต้องทำได้ถึงสองร้อยสิบสองแต้มเฉพาะฝ่ายค้านล้วนๆเอาแล้วทำไมมันหดหายไปไหนตั้งสิบเอ็ดแต้มสิบเอ็ดเสียง ฟอฟออะไรฟอฟองูเห่างูเห่างูเห่าจากซีกฝ่ายค้านไปยกมือผ่านให้กับ <laughs> ผ่านให้กับงบประมาณรายจ่ายให้รัฐบาล แล้วก็งดออกเสียงก็มีงดออกเสียงไปหนึ่งแต้มยกมือให้ผ่านและผ่านไอ้ไอ้ไอ้กฎหมายพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายให้รัฐบาลเป็น สิบแต้มงดออกเสียงหนึ่งแต้มก็เป็นสิบเอ็ดแต้มของฝ่ายค้านดังนั้น ของฝ่ายค้านเพื่อไทยก็มีสี่แต้มมาจากงูเห่าจากพรรคเพื่อไทยอ่ะเพื่อไทยก็มีอ่ะใช่ไหม โอ้โหจริงๆเลยแทนที่จะได้ เอาถ้าบวกไปอีกสิบเอ็ดแต้มเป็นเท่าไหร่ เป็นสองร้อยสิบสองแต้มใช่ไหมถ้าบวกของฝ่ายค้านไปสิบเอ็ดแต้มมันต้องไปดึงของรัฐบาลออกสิบเอ็ดแต้มรัฐบาลได้สองร้อยหกสิบเก้าใช่ไหมถ้าดึงออกสิบเอ็ดแต้มเหลือเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบแปดใช่ไหม ใช่ไหม หกสิบเก้าลบออกสิบเอ็ดก็เหลือห้าสิบแปดไม่ใช่วะ ใช่ไหมใช่นะ <laughs> คิดเลขในใจผิดพลาดขออภัยนะครับ <laughs> ท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้น อ้าวทำไมหลายคนก็โอ้โหมาวิพากษ์วิจารณ์กัน คุณไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรมาก ผมคิดไว้แต่ตอนแรกแล้ววันแรกที่ผมนั่งฟังผมก็นั่งดูคุณชาดาคุณชาดาไทยเศรษฐ์รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่อภิปรายแล้วหลายคนนะพรรคภูมิใจไทยนี่หลายเสียงเลยหลายคนเลย ลุกขึ้นมาอภิปรายนี่ยำเลย ยำรัฐบาลตัวเองในบางเรื่องบางอย่างบางประเด็นนะซัดจะๆเลย คุณอย่าไปคิดอะไรมากผมนอนยิ้มอยู่ผมดูแล้วผมก็นอนยิ้มโอ้ ละครฉากใหญ่ นะ มันจะมีอะไรล่ะครับผมจะบอกว่าการเมืองคืออะไรคุณเทิดเกียรติเคยบอกพี่น้องประชาชนคนไทยเจ้าของประเทศที่รักทั้งหลายบอกว่าบอกว่าอะไรจำได้ไหมครับ การเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ การเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์การเมืองเป็นเรื่องของการแสวงหาอำนาจกับผลประโยชน์ ชัดไหมฮะ เอ้าแล้วเขาอภิปรายอย่างนี้ไปเกี่ยวข้องอะไรการแสวงหาอำนาจไปเกี่ยวข้องอะไรกันกับผลประโยชน์ มันจะไม่เกี่ยวได้ยังไงอ่ะ ก็เกี่ยวข้องอยู่นั่นแหละคุณไม่ให้ความสำคัญใช่ไหมซัดซะอย่างนี้บ้างเลยเอาลองดูสิลองดูสิเอานายกก็ผวาได้เหมือนกันนะทำเป็นเล่นไป ถ้าเกิดภูมิใจไทยไปนี่ประชาธิปัตย์ไปด้วยนะนั่นน่ะ ถ้าสองพรรคนี่ถอยออกมาเรียบร้อยเลยแล้วมาเสนอชื่อคุณคุณลองลองดูที่เสียหนูอ่าคุณหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย คุณอนุทินชาญวีรกุลเป็นเป็นนายกรัฐมนตรีดูสิแข่งขันกันกับ คุณประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าอย่างนี้แล้วก็ ไม่เหลือ นายกก็นายกกับพลเอกประยุทธ์ก็ชนะแม้จะมีสวอยู่ในกำมือสองร้อยห้าสิบแต้มผมวิเคราะห์ให้ฟังไปแล้วตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ สามสี่วันมาแล้วที่ผมวิเคราะห์การจัดรายการวันสุดท้ายของผมเนี่ยที่ไม่ได้จัดต่อเนื่อง บอกให้เลยว่าถ้าฝ่ายค้านรวมตัวกันเต็มเปี่ยม เต็มเปี่ยมนะ แล้วก็ได้พรรค ภูมิใจไทยมาได้พรรคประชาธิปัตย์มา ขอไป แล้วก็ได้พรรคชาติไทยพัฒนามาได้พรรคของคุณสุวัสดิ์ลิปตะพัลลภมาคือพรรคชาติพัฒนา แล้วพรรคเล็กพรรคน้อยพรรคกระจิบพรรคกระจ้อยพรรคท้องรักท้องถิ่นไทยของชัดเตาปูนพรรคเอ่อ อะไรรักษาผืนป่าผืนป่ารักษาผืนป่าอะไรนั่นน่ะของอดีตอธิบดีกรมป่าไม้ ลองได้พวกนี้มาแล้วพรรคเล็กพรรคน้อยพรรคกระจิบกระจ้อยพรรคละหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มเอามารวมกันได้หมดเลยทิ้งไว้พรรคเดียวคือพลังประชารัฐตายยังเขียดอ่ะพลังประชารัฐ ตายยังเขียดอ่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ เอาทำไมไม่ทำ เสียหนูทำไมไม่ทำประชาธิปัตย์ทำไมไม่ทำจะทำได้ยังไงกอดขาเก้าอี้แน่นเลย เก้าอี้อะไร ก็เขาจะให้เป็นนายกรัฐมนตรีปะโถมันไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอกครับ ก็ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ยหัวหน้ารัฐบาลเนี่ยเขามีดาบอาญาสิทธิ์อยู่ในมือ คุณลองมาแข็งข้อดูสิใช่ไหมไม่ผ่านงบประมาณรายจ่ายประจำปีให้ดูสิ ยุบสภา นักการเมืองกลัวอะไรกลัวการยุบสภานี่แหละ ปากแข็ง ปากกล้าขาสั่น ปากที่กล้าเอายุบเลยแน่จริงยุบเลยยุบเลยแท้ที่จริงอะกลัว กลัวสอบตก คุณเชื่อผมนะ แม้แกนนำพรรคจะบอกว่าแกนนำพรรคเพื่อไทยนะเอาพร้อม พร้อมเลือกตั้งประชาธิปัตย์พร้อมสามร้อยห้าสิบเขตเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้ว จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์พูดเอง หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เตรียมพร้อมหมดแล้วพรรคเพื่อไทยก็พูดเลยพร้อม พร้อมเลือกตั้งพร้อมเลือกตั้งใหม่ ปากว่าขาสั่นนะแท้จริงอ่ะผมจะบอกให้ กลัวกลัวเขายุบสภาอยู่แล้ว โดยเฉพาะสสร้อนๆหนาวๆกันนะไอ้ยุบสภาเที่ยวนี้แล้วผมจะได้กลับมาไหมล่ะหัวหน้าใช่ไหม มันง่ายอยู่เหรอที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วจะได้กลับมาอีก เสบียงกังพอไหมล่ะพอไหมล่ะฮะ ประชาธิปัตย์ยิ่งย่ำแย่มาตั้งแต่คราวที่แล้วจะศูนย์พันเอาเอาศูนย์พันไปแล้วในกรุงเทพมหานครนั่นน่ะ แล้วภาคใต้ก็ลดถอยล่อยหลอเหลือเพียงเล็กน้อย แล้วสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่ได้เอื้อให้ประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์ยังติดลบอยู่ติดลบทางความคิดความ เอ่อแฟนคลับของประชาธิปัตย์เองอ่ะยังติดลบอยู่ในหัวใจของแฟนคลับของประชาธิปัตย์ เพราะนั้นแน่ใจเหรอว่าจะได้กลับมาเท่าเดิมผมว่าลดน้อยถอยลงไปอีก แม้ว่าจะเตรียมพร้อมไว้สามร้อยห้าสิบเขตแต่อะไรบ้างที่ดึงดูดให้คุณให้คุณเอาชนะใจประชาชน คุณไปร่วมรัฐบาลคุณคิดว่าจะต้องผลักดันให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ได้ คุณต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญประชาชนพอให้อภัยได้แต่คุณอยู่มากี่ปีละสองปีกว่ายังไม่ได้แก้ไขรัฐธรรมนูญเลย พอขยับปั๊บ เจ๊งล้มระเนระนาดเรียบร้อย ในขณะที่กำลังจะโหวตนั่นแหละจะบอกคุณลุนช่องเลย ขณะที่กำลังอภิปรายกันอยู่นี่ รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคุณไพบูลย์นิติตะวันเสนอปั๊บ อันที่สามขึ้นมา เรียบร้อยเบ็ดเสร็จ พอไม่ผ่านนั่นแหละ ของคุณตะวันเขาก็ชนะที่เขาเสนอโหวตมาเขาก็ชนะ ชนะแล้วเป็นไงเรียบร้อย การแก้ไขร่างพระราชบัญญัติอาการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ตกไปเรียบร้อยเลย ยังแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้ประชาธิปัตย์จะเอาแต้มจากไหนอยู่ในหัวใจประชาชนได้ไหมล่ะก็ไม่ได้ ภูมิใจไทยว่ายังไงภูมิใจไทยนี่ก็ โดนเขาตัดแข้งตัดขาโดนเขายึดอำนาจทางการเมืองไปซะเยอะเลย ทั้งที่ตัวเองเป็นเจ้าของกระทรวงเป็นเสนาบดีกระทรวงสาธารณสุข ต้องฟัดกับไอ้เจ้าโควิด สิบเก้า ต้องสู้เต็มที่คะแนนของภูมิใจไทยต้องมาเยอะเลยแต่ประธานโทษ นายกรัฐมนตรีหัวหน้ารัฐบาลของพวกคุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คว้าเอาพุงปลาไปกิน เพราะว่าโดดมาคุมเองทั้งหมด บั่นทอน ลดเครดิต ใช่ไหมของภูมิใจไทยไปเรียบร้อย เอาเห็นชาดาลุกขึ้นมาอภิปรายไหมล่ะ รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอภิปรายว่าไงไม่เห็นความสำคัญไม่อยู่อย่างไม่มีศักดิ์ศรีก็อย่าอยู่เลยหัวหน้าครับกลับบ้านเราเถอะ แต่ว่า พอเอาเข้าจริง อ่าเขาก็ต้องมีเจรจาต้าอวยกันแหละพออภิปรายอย่างนี้ปังปังปังภูมิใจไทยออกมาฟัดกันปัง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 หลายๆคนเข้า ฝ่ายนายกรัฐมนตรีจะถามว่าพลังประชารัฐก็อยากจะเลือกตั้งใหม่อยู่เหรอก็ไม่ได้อยากเลือกตั้งใหม่ จะปากกล้าขาแข็งขาสั่นยังไงอ่ะฮะจะปากกล้ายังไงขาก็ยังสั่นอยู่ เชื่อผมเนี่ย แล้วจะได้มาเท่าเดิมไหมผมว่าจะหดหายแล้วนะ เออ พรรคที่จะได้คะแนนมามากรุ่นซีกฝ่ายค้านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทคราวที่แล้วพรรคเสรีรวมไทยได้มาสิบแต้มคราวนี้คราวนี้มีโอกาสแล้วจะเป็นพรรคการเมืองที่ไม่ต่ำกว่ายี่สิบเพราะนั้นจะได้ดีแล้วพรรคเพื่อไทยก็จะได้คะแนนเยอะ พรรคเพื่อชาติเอาพรรคเพื่อชาติก็มีงูเห่าอีกเหมือนกันรอบนี้ ไอ้ โอ้โหโทษจะบอกคุณลุนช่องเลย เออแค่ห้าแต้มยังมีงูเห่าอีกเลย พรรคเศรษฐกิจใหม่คุณไว้วางใจอะไรได้บ้าง นอกจากคนเดียวกันนั่นแหละ คุณมิ่งขวัญคนเดียวเท่านั้นที่วางใจได้ เห็นไหมฮะ สุดท้าย พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีก็ผ่านฉลุย ผมถามว่าประชาธิปัตย์เขาเสียดายอะไร เอาเก้าอี้ที่กอดแน่นอยู่หัวหน้าพรรคเขาเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วยคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะ และเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ราคาสินค้าทั้งหลายทุกสิ่งทุกอย่างในสังคมประเทศไทยจะขึ้นจะลงจะบวกจะลบจะคูณจะหาร ก็อยู่ที่กระทรวงพาณิชย์นะ แล้วเลขาธิการพรรคเป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เริ่มเทิมทั้งสองทั้งสองกระทรวงไหม ยังมีกระทรวงอื่นอีกที่เข้าไปประกอบการนั่นนะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยก็พาณิชย์ของหัวหน้าพรรคและรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลเรื่อง ราคาสินค้าพันพาณิชย์อ่าอ่าอ่ากระทรวงพาณิชย์ดูแลด้านพาณิชย์แล้วก็พรรคเกษตร ไม่ใช่พรรคเกษตรโอ้คุณเทิดเกียรติดูสิ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไงเลขาเลขาธิการพรรคเขานั่งควบเขานั่งอยู่เป็นเสนาบดีอยู่กระทรวงเกษตรเกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนรากหญ้ารากแก้วทั้งหลายชาวไร่ชาวนาทั้งหลายนั่นน่ะ ที่จริงครบวงจรเลยว่าทำไม ผลิตผลทางการเกษตรสินค้าราคาของเกษตรน่าจะดีขึ้นเพราะว่าอะไรหนึ่งประชาธิปัตย์เลขาธิการพรรคคุมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สองหัวหน้าพรรคคือคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุมกระทรวงพาณิชย์กำหนดราคา น่าจะดีสำหรับประชาธิปัตย์แต่ทำได้ยังยัง แล้วภูมิใจไทยอ่ะโอ้โหแน่นตึ๊บเลยครับกระทรวงสาธารณสุขกำลังเปิดศึกสงครามกับไอ้โควิด สิบเก้า สงครามโลกครั้งที่สามกับไอ้ไอ้เชื้อไวรัสมรณะที่ไม่มีตัวตนมาทางอากาศ แล้วกระทรวงที่เบิ่มเริ่มเทิมจริงๆสุดๆเลยกระทรวงเกรดเอแล้วบวกให้อีกต่างหากคือกระทรวงอะไรคมนาคมของเลขาธิการพรรคศักดิ์สยามชิดชอบภูมิใจไทย เลขาธิการพรรคภูมิใจไทยคือศักดิ์สยามชิดชอบน้องชายของคุณเนวินชิดชอบเขาดูแลอยู่ใครๆก็หมายตาป้องใจหมายปองต้องตาไว้เลยไอ้กระทรวงคมนาคมใครก็อยากได้ แต่ว่ากระทรวงมหาดไทยล่ะกระทรวงมหาดไทยยิ่งเบิ่มเทิมแต่กระทรวงมหาดไทยอยู่ภายใต้การกำกับของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีหัวหน้ารัฐบาลมอบหมายให้พี่รักพี่รักเฮียเฮียมอบหมายให้พี่รักคุณพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานั่งคุมบังเหียนทั้งกรมการปกครองและกรมการส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น คุณเห็นหรือยัง การอภิปรายในสภาก็ว่ากันไปฟัดกันไปไม่มีอะไรละครับต่อรองอย่างที่ผมบอกว่าการเมืองเป็นเรื่องของการ แสวงหาอำนาจและสมประโยชน์เมื่อไหร่จูบปากได้จบๆถ้าไม่งั้นก็ไม่ได้ แต่ตอนนี้เวลาหมดแล้วครับ เวลาหมดจะบอกเรื่องโควิดนิดเดียวนะตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นมาผมไม่ได้จัดรายการนะ ติดเชื้อในประเทศไทย สองพันสองร้อยสามสิบ คน แล้วก็ในในคุกในตาราง ในเรือนจำติดเจ็ดสิบเจ็ดคนเสียชีวิตไปสามสิบแปดคนวันอาทิตย์วันอะไรวันอังคารที่หนึ่งมิถุนายนนะ พอวันพุธที่สองมิถุนาปรากฏว่า จาก สองพันสองร้อยสามสิบ คนที่ติดเชื้อเมื่อวันเมื่อวันที่สองพอขึ้นวันที่สาม สามพันสี่ร้อยสี่สิบ คนครับ แล้วปรากฏว่า ในเรือนจำ ซัดมาตั้ง หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด คน มากขึ้นทำไมรู้กี่เท่าตัวเสียชีวิตไปสามสิบแปดคนเหมือนกันข้อมูลนี้ชัวร์ไหมชัวร์ไหมเอาผมจะจบรายการแล้วนะครับเข้ามาได้แล้ว แล้ววันที่สามมิถุนายนวันพฤหัสบดีเมื่อวานนี้ จาก โอ้ขึ้นไปสูงสุดเลย สามพันแปดร้อยแปดสิบหก คน เรือนจำไปเท่าไหร่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ คนที่ติดเชื้อ เสียชีวิตเท่าไหร่ สามสิบเก้า คน เจ้าพระคุณลุนช่อง มาเช้าวันนี้เมื่อเจ็ดโมงครึ่งใช่ไหมในข้อมูลเจ็ดโมงครึ่ง ปรากฏว่าติดเชื้อในประเทศไทย สองพันหกร้อยสามสิบเอ็ด คน แต่ว่าโชคดีหน่อยในเรือนจำลดลงมาเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน แล้วเสียชีวิตทั้งหมดนับถึงเช้าวันนี้ เสียชีวิตไป สามสิบเอ็ด คน ตายทุกวัน เชื้อแพร่ระบาดทุกวัน ต้องช่วยกันนะครับ ออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมสกันแล้วกัน ทิ้งระยะห่างด้วยเวลาหมดเทิดเกียรติ ทรงบรรพตลาไปก่อน พักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ภาคภาษาลาว กับเจาะเกราะอาเซียนเป็นภาษาลาวนะบัดนี้ไอ้น้องอย่าลืมนะเจ้าขอบใจหลายๆคนที่เข้ามาให้หัวใจเด้อไอ้มั่นก็เข้ามาเนี่ยนั่นขอบใจหลายๆน้องน้องชายเอาลาไปก่อนนะครับด้วยรักด้วยหัวใจสังคมจากกระผมเทิดเกียรติ ทรงบรรพตขอลาไปก่อนครับ และก็พี่น้องชาวลาวนำสวัสดีครับสบายดีเจ้าบ๊ายบาย
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สดุดี ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์รา ชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยะไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเธอไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สดุดี